เอาละนะครับ สวัสดีแขกทุกท่านพ่อแม่พี่น้องญาติทุกคนด้วยนะครับ สู่งานศพคุณนายจุฑพัฒน์ทับทองนะครับ ในวัย 16 ปีบริบูรณ์ นายจุฑพัฒน์ทับทองเป็นที่รักของเพื่อน และเป็นคนที่มีจิตใจสะอาดเมตตากรุณา ในวันนี้ได้จากไปเพียงเพราะได้ AFK และปิดไมค์ปิดหูฟังในวันนี้ จึงเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องท่านมาร่วมงานของนายจุฑพัฒน์ทับทอง เขาเป็นเด็กดี จบการศึกษาได้อย่างดีเยี่ยม เป็นที่รักของทุกคนไม่มีญาติไม่มีลูกเมีย
ชอบอ่าน
แค่เพียงพ่อแม่ที่อยู่เคียงข้างนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ยืนไว้อาลัยนายจุฑพัฒน์ทับทองเป็นเวลา1 วินาที ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับ เกิดแก่เจ็บตาย
ประวัติของท่านนะครับ ประวัติของนายจุฑาพัฒน์ทับทองนั้น เป็นคนที่ใจดีจริงๆที่เขาพูดนั่นแหละครับ แล้วเขาอาจแบบว่า เขาอาจจะ AFK บ่อยเกินไป และประวัติความเป็นมาของท่านอาจจะพูดอีกทีนะครับ บิดามารดาของท่าน เป็นตระกูลเรื่องแสงนะครับ ก็ ทางตระกูลเรื่องแสงมาที่นี่แล้วครับ ก็ อยากจะบอกอะไรกับท่านไหมครับ
ท่านเป็นคนที่ดีที่สุด
บอกได้เลย
ไม่นะเซฟไม่น่าจากเราไปเลย
เพราะอย่างนี้แหละครับท่าน ก็
เกิดแก่เจ็บตาย
แล้วก็ อยากจะฝากบอกอะไรอีกครับสำหรับเพื่อนๆของนายจุฑาพัฒน์ทับทองผมอยากจะบอกว่า มึงเลิกอ่านโดกินได้แล้ว
เอา เอา
ก็ ขอให้โชคดีนะเพื่อน ยังไงก็ อยากจะบอกว่า มึงระวังพ่อมึงด้วย บ๊ายบาย ก็พิธีสุดท้ายนี้ขอเชิญเอาเกียมดอกไม้จันทร์เพื่อการเตรียมการเผาฌาปนกิจของ นายจุฑาพัฒน์ทับทองนะครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกคน
เอายัง
เกียมเอาดอกไม้จันทร์ไปวางได้เลยครับ ลาก่อนนะเพื่อน ลาก่อนนะเพื่อน
ลาก่อนเพื่อน
หายใจ
ไม่น่าเลย
โอเคนะครับทุกคน ก็ครบกันหมดแล้วทั้งสมาชิกทั้งญาติทั้งพี่น้องทั้งหลายและคนเพื่อนสนิทสนิทของเขาก็เริ่มการเผากันเลยครับ
จริง
<laughs>